สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์สำคัญศาสตร์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือศาสตร์ของการทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ น้ำมนต์จันทร์เพ็ญทำไมถึงนิยมทำในช่วงลอยกระทงนะฮะทุกวัดเนี่ยก็จะมีการโปรโมทนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับ เรื่องราวของน้ำมนต์จันทร์เพ็ญจะเป็นยังไงนะครับ โปรดติดตามในคลิปนี้ครับ จากเกริ่นนำนะครับหน้าคลิปเนี่ยนะครับหลายคนคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแต่ละวัดเนี่ยชอบโปรโมทนะฮะเกี่ยวเรื่องของการพิธีทำน้ำมนต์นะครับในช่วงของลอยกระทงนะฮะบางคนก็คิดว่าเอ่อลอยกระทงเนี่ยก็ต้องมีแค่ทำกระทงแล้วก็ไปลอยกันนะฮะนั่นก็คือว่าเบื้องต้นนะครับแต่ว่าหลายๆวัดเนี่ยก็จะมีหลังจากที่เวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วเนี่ยก็จะมีการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยมารับน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับหรือการรดน้ำมนต์จันทร์เพ็ญกันนะครับเรื่องราวของน้ำมนต์จันทร์เพ็ญจะเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับอิทธิพลนะครับจากศาสนาพราหมณ์นะฮะอย่างพราหมณ์เนี่ยก็เชื่อว่า น้ำเนี่ยนะฮะอย่างแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นน้ำที่ไหลผ่านเกศาของพระศิวะนะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ใครได้อาบนะครับใครได้ชำระแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการชำระล้างบาปของตนเองนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับก็เชื่อว่ามีการเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดการซึมซับซึมซับในชนชั้นของอินเดียนะครับสืบกันมาเนี่ย ในพุทธศาสนาของเราเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่จะชำระบาปได้นะครับในครั้งพุทธกาลครับพระพุทธองค์เนี่ยมีพราหมณ์ท่านหนึ่งเนี่ยชักชวนพุทธองค์เนี่ยให้ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคานะพระพุทธองค์ก็บอกว่าน้ำไม่ไม่ว่าแม่น้ำไหนๆไม่ว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะชำระล้างบาปได้นะฮะในศาสนาของพระพุทธองค์เนี่ยท่านก็บอกว่าสิ่งที่ชำระบาปได้ก็คือการละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์การละเว้นจากการพูดเท็จการละเว้นจากการลักขโมยการละเว้นจากการตระหนี่ถี่เหนียวนะฮะอันนั้นก็ท่านก็แสดงธรรมเทศนาไปนะแต่ทีนี้เรื่องของการทำน้ำมนต์ในพุทธศาสนาเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะอย่างเช่นในรัตนสูตรนะฮะในตำนานที่บอกว่าในเมืองเวสาลีเกิดโรคระบาดนะครับทางประชาชนก็เดือดร้อนแถมมีอมนุษย์เบียดเบียนนะฮะนอกจากมีการล้มตายจากโรคระบาดแล้วชาวบ้านก็เลยไปร้องกับกษัตริย์นะฮะที่ครองเมืองเวสาลีนะครับบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากษัตริย์เนี่ยไม่ถือทำนองของธรรมหรือเปล่านะฮะเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นนะฮะ ก็เลยร้อนจนต้องไปนิมนต์พระพุทธเจ้านะครับพระอานนท์เนี่ยนะครับมาช่วยนะครับเขาเรียกว่าให้กำลังใจกับประชาชนในเมืองนะฮะโดยพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้แสดงรัตนสูตรนะฮะกับชาวบ้านนะครับจนเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยมันก็เบาบางลงนะฮะในรัตนสูตรเนี่ยขอไม่พูดเพราะว่ามันยาวเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ คุณนะครับของการเป็นพระอริยบุคคลนะครับเป็นต้นอย่างนี้นะครับแต่ในเรื่องของศาสตร์การทำน้ำมนต์เนี่ยทำไมนะครับจึงไปเชื่อมกับเรื่องของพระจันทร์ สังเกตไหมฮะว่า พระจันทร์เนี่ยมีความสำคัญหมดนะโดยเฉพาะศาสตร์ทางตะวันตกนะฮะ ศาสตร์ตะวันตกเนี่ยบอกว่าพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเป็นช่วงเวลาของสิ่งที่เขาเรียกว่ามนต์ดำนะครับอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยเหมาะกับการทำพิธีแม้แต่ว่ามนุษย์หมาป่าเห็นไหมเวลามันจะกลายร่างมันก็กลายร่างตอนพระจันทร์เต็มดวงนะครับก็บอกว่าถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าพระจันทร์มันมี อิทธิพลต่อจิตใจต่ออารมณ์ของมนุษย์นะฮะความบ้าคลั่งต่างๆหรือว่าการมีรอบเดือนของผู้หญิงสรีระต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของพระจันทร์นะ ทีนี้เปรียบเทียบเนี่ยคนโบราณก็ฉลาดมากนะครับเห็นว่าพระจันทร์เนี่ยนะครับหนึ่งทำไมต้องเป็นจันทร์เพ็ญเพราะจันทร์เพ็ญเนี่ยพระจันทร์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีการแสดงพลังอย่างเด่นชัดว่าสว่างนะครับไม่ว่าจะมีดาวสักกี่ล้านดวงก็ตามนะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยพระจันทร์เนี่ยจะสว่างที่สุด เขาก็เลยถือว่าถ้าจะทำสิ่งที่เป็นมงคลในวันนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นยอดที่สุดนะครับโดยเฉพาะพระจันทร์เนี่ยจะให้คุณทางด้านเมตตาแล้วก็เสน่ห์นะครับเพราะว่าตามเขาเรียกว่าเทพกรณำนะครับพระจันทร์เนี่ยเป็นบุรุษที่รูปงามนะครับแล้วก็มีวาจาเพราะพริ้งชอบเกี้ยวพาราสีก็ว่ากันไปนะก็เลยบอกว่าถ้าจะทำของพวกเมตตาเนี่ยต้องทำในวันจันทร์เพ็ญถึงจะสามารถที่จะทำให้ของชิ้นนั้นเนี่ย มีประสิทธิผลนะครับอันนี้คือความเชื่อที่ทำไมต้องเป็นจันทร์เพ็ญนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพระจันทร์นะครับในวันเพ็ญเนี่ยมันก็คือมีผลต่อเรื่องของน้ำขึ้นและน้ำลงน้ำที่เต็มตลิ่งในเวลาช่วงนั้นหมายถึงว่าสิ่งที่มันเต็มจนพร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณาจารย์หลายคณาจารย์ก็มักจะทำของทางโภคทรัพย์หรือโชคลาภในช่วงนั้นด้วยนะครับ ทีนี้มาจนถึงเรื่องของเรากันบ้างนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ร่วมประกอบนะครับพิธีในการทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับตามก็คือพูดง่ายๆคือนำศาสตร์โบราณเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อเขาเรียกว่าจะลงศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือเพื่ออนุเคราะห์มาเป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับทีนี้เนี่ยพิธีนี้จัดที่วัดนาเขื่อนนะครับโดยท่านเจ้าวาดนะครับก็คือท่านพระมหาชุมพลชุติปัญโยนะฮะท่านก็มีดำรินะฮะในการพัฒนาวัดนะครับหลายอย่างด้วยกัน แล้วก็ในส่วนหนึ่งท่านก็เอออยากจะทำพิธีเนี่ยให้มันแบบโบราณนะครับแล้วก็จรรโลงในสิ่งที่ เขาเรียกว่าศาสตร์โบราณเนี่ยเคยทำไว้ท่านก็เลยอยากจะทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญครับผม ทีนี้ก่อนจะไปชมนะครับภาพพิธีต่างๆนะครับในการที่จะทำพิธีน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเนี่ยอยากแทรกนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของเสื้อยืดนะครับ ของ U Magic Art นะครับวันนี้เนี่ยที่ผมมีเสื้อมาใส่สำหรับการถ่ายคลิปได้เนี่ยก็เนื่องจากสปอนเซอร์นะครับจากห้องเสื้อ U Magic Art ครับลายเสื้อเนี่ยก็จะเป็นลายเสื้อ ราชสีโผนนะครับเป็นยันนะครับที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของอำนาจและก็วาสนานะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวติดต่อ ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับที่วัดนาเขื่อนจัดเนี่ยก็ผมก็ได้ปรึกษากับทางพระอาจารย์ชุมพลนะก็จะเริ่มจากมีการตั้ง เขาเรียกว่าพิธีนะครับโต๊ะพิธีแล้วก็ราชวัตรฉัตรธงเอาไว้นะครับแล้วก็ทำโอ่งน้ำมนต์นะครับเพื่อรองรับน้ำบริสุทธิ์นะสำหรับในการลดให้กับสาธุชนที่มานะครับในงานนะจริงๆงานนี้มันไม่ใช่เป็นงานที่ เป็นงานเรื่องของการรดน้ำมนต์อย่างเดียวนะฮะมันเป็นงานประจำปีที่เขาจัดเรื่องของงานลอยกระทงด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางวัดเนี่ยก็ได้มีหล่อพระใหญ่นะครับหล่อพระใหญ่เพื่อประดิษฐานในพระอุโบสถนะครับก็คือหลวงพ่อใหญ่วัดนาเขื่อนนะ กลับมาที่เรื่องของพิธีนะครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนของการทำน้ำมนต์เนี่ยก็จะมีอาสนะจัดไว้ให้กับพระอาจารย์ได้เจริญรัตนสูตรนะครับสำหรับในการทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับตามเขาเรียกว่า คติของพระพุทธศาสนานะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการของผมก็จะประกอบพิธีในการทำผงนะครับผงชนิดนี้ที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าผงองค์พระปัทมังนะครับแต่ว่าบางที่บางสำนักก็จะเรียกว่าองค์พระจินดามณีนะฮะองค์พระจินดามณีเนี่ยสำคัญอย่างไรบ้างนะครับจินดามณีเนี่ยเป็นคาถาที่เขาเชื่อกันว่าถ้าใครปรารถนาสิ่งใดก็ใช้คาถาจินดามณีภาวนาแล้วก็ระลึกถึงสิ่งที่ตนปรารถนานะครับก็เลยนำคติของจินดามณีเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้นะครับกับน้ำมนต์จันทร์เพ็ญในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ขาดไม่ได้เลยก็คือเวลาที่จะ ทำการประจุน้ำมนต์เนี่ยก็จะมีคาถานะครับจันเพ็ญนะครับในการประจุนะครับคาถาที่ใช้ก็คือเวลาที่พระจันทร์เนี่ยนะครับส่องมาโดนที่ตัวน้ำมนต์ที่เราเตรียมไว้ในภาชนะที่ทำน้ำมนต์เนี่ยเราก็จะใช้คาถานี้นะครับ ปุณณจันโทวิชานันเตวิสุทธิสาวโกวโรพุทโธธรรมมรังสี มุนโนมัทธเกสุพังนะครับอันนี้ก็จะเป็นคาถาพื้นเลยที่ใช้ในการทำน้ำมนต์จันเพ็ญแต่ของผมเนี่ยก็จะใช้คาถาจินดามณีด้วยนะครับอองค์พระจินดามณีเนี่ยเดี๋ยวบอกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชารบผงที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเราตั้งจากตัวหน้าปัทมังนะครับลบจากตัวหน้าปัทมังให้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็จัดกระบวนพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยให้เป็นรูปองค์พระนะครับห้าส่วนด้วยกันนะครับก็คือปัญจขันธาก็คือขันธ์ห้านะครับเสร็จปั๊บเนี่ยก็ใช้ ดินสอทองเนี่ยลากนะครับลากยันเนี่ยให้กลายเป็นยันองค์พระจินดามณีนะครับเกจิอาจารย์นะครับหรือครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆที่ชอบใช้ยันองค์พระจินดามณีก็ได้แก่หลวงปู่บุญนะครับหรือว่าพระพุทธวิถีนายกนะครับลองไปดูนะฮะเวลาที่ท่านจะบดยานะฮะยันที่ใช้เขียนในหินบดเนี่ยก็จะเป็นรูปองค์พระจินดามณีนะครับหรือว่าองค์พระปัทมังนี่แหละ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยองค์นี้นี่ดังมากในภาคตะวันออกก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยก็จะประดิษฐานยันองค์พระปัทมังหรือองค์พระจินดามณีเนี่ยหลังเหรียญของท่านทุกรุ่นเลยนะครับและยังมีอีกหลายคณาจารย์ที่ใช้ยันนี้นะครับเพราะว่าเป็นยันที่สำคัญ อ่านะครับกลับมาที่ตัวยันนะครับ พอเขียนเป็นยันองค์พระแล้วนะครับ ตรงอักขระอิสวาสุนะครับมะอาอุเนี่ยก็จะเกิดจากการลบณปฐมังนะครับเป็นลำดับนะครับเป็นนะโมพุทธายะแล้วก็เป็นอิสวาสุนะครับหรือก็เป็นมะอาอุนะครับกว่าจะได้เป็นยันนะนะครับตัว องค์พระจินดามณีเนี่ยนะครับสักยันหนึ่งเนี่ยก็ต้องลบณปฐมังเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะครับทีเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอุองค์การอีกนะครับ สำหรับเรื่องของยันองค์พระปฐมังเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ ถามไถ่หรือว่า มาเรียนกันได้นะครับแต่ว่าก็คงจะเปิดคอร์สนะครับในโอกาสต่อไปนะครับในเรื่องของการลบผงปฐมังเนาะ ก็จะฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของ ศาสตร์โบราณต่างๆนะครับที่เรามาใช้นะครับในการจรรโลงพระพุทธศาสนาหรือในการกุศลต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็อย่าให้เขาเรียกว่าอย่าให้ มีความเชื่อจนถึงขนาดลืมในเรื่องของการทำความดีนะครับเพราะการทำความดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แท้จริงนะครับ น้ำมนต์นะครับต่างๆก็ดีหรืออะไรก็ดีเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราเป็นเกิดมงคลจริงๆก็คือการทำความดีรักษาศีลแล้วก็ รักษาความดีที่มีอยู่ในตัวของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการศิลปะเวทนะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้านะครับจะเป็นกำลังใจให้เรานะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราทุกเสียงของท่านมีค่าต่อการทำคลิปของเราครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ